ตัวนี้ก็กัดเก่งเก่งเนี่ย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 
เออเช้าแล้ว
เนี่ย
แล้วพี่ที
เป็นวัยกำลังแซะคอเลยเนี่ย
โอ้
ใช่ไหม ฮะ หนีบสักดีมั้งหืม
เอ้าเราก็ยังไม่เริ่มอีก
หนีบสักดีมั้งอืม อืม โอ้ยแม่ลูกอ่อน แม่ลูกอ่อน
โอ้ยเราเราไม่เล่น
เดี๋ยวพี่ไปรับ โอเค
เอ๊ะ
มันจะได้
จุ๊บเป็นป่ะเราอะ
มันจะได้มา
เราจุ๊บเป็นยัง
แล้วก็จะ
ไหนจุ๊บจุ๊บหน่อยสิ
ต้ม
จุ๊บจุ๊บไม่เป็น นี่จุ๊บทำอย่างนี้ ไหนไหนตัวนี้จุ๊บเป็นป่ะ
โอ้
เอาแกเข้ามาเร็ว
ย
จุ๊บแล้วก็ต้องให้รางวัลเขาหน่อย เขาก็จะคอนหัวลงมาให้เลยนะจ๊ะ
เอาแกเข้ามา ขึ้นมา
ไหนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
โอ้ยเราก็ทำก่อน
เดี๋ยวเรือจมเอาแกเอาแกลงจากเรือ
ทำไงกัน โอ้ยคัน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  คัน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 
แล้วมันจะจมหมดทั้งลำแล้วถ้าแกเข้ามามันก็จะไม่จม
โอ้ย
เพราะว่าตัวแกหนัก
อื มเขี้ยวจริงๆเลย
แกเป็น
โอ้ย ขอโทษขอโทษลูก
อุ้ย
เกาแรงไปเหรอลูก แม่เกาแรง
เดี๋ยวก็ไม่
เขารอเล่น
แม่เกาหนูแรงเหรอคะ
มันรอเจอ
ออกนะ